ให้หน่อย แล้วก็ปักช่องไว้เลย
สร้างแล้วนะสร้างแล้ว จำช่องใหม่ที่แม่สร้างขึ้นมาได้ไหมมันต้องรอ7 วันถึงรายได้ตอนนี้ผ่านไปแล้ว2 วันละ เลย
พี่เพชรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อใช่นี่ไง
วันนี้เป็นไงบ้างคะบรรยากาศงาน MUT เอ้ยงาน ประกาศ อะไรการถือลิขสิทธิ์คนใหม่ค่ะ
แอบเสียดายนิดนึงพี่เพชร
จะได้อะไรพูดมาเลยตรงๆ
มีฟ้าใสคนเดียว
เอาก็เขาเชิญแค่นั้นค่ะ
หรอแต่ว่าโดนัทจะเสียดายที่แบบว่า
ไม่ใช่ว่าใครอยากจะไปก็ได้นะคะไม่ใช่ว่ามึงเป็นนางงามมา10 ปี20 ปีแล้วใครจะไปก็ได้เขาให้เกียรติเชิญแค่นั้นค่ะ
เขาไม่เชิญเพชรปากปลาร้าหรอเพชรปากปลาร้าก็เคยเป็นหนึ่งใน
แล้วอย่าลืมว่าฟ้าใสเขาเชิญทุกคนค่ะอย่าลืมว่าบอสณวัฒน์โพสต์หน้าเฟซหน้าบ้านฟ้าว่างานวันนี้เชิญเรียนเชิญทุกคนนะครับบอสณวัฒน์เขาพูดอย่างนั้นค่ะ
ครับ
แต่หนูต้องเข้าใจในคำว่าธุรกิจนะคะนางงามบางคนถ้าคุณไม่ได้จ่ายเงินเขาก็จะไปทำไมคะ
เอาแล้วแม่ วีนเวอร์วีนเวอร์กูพูดผิดแค่หนึ่งครั้งกูพูดไปประโยคเดียววีนกูสุดๆ
เสื้อผ้าหน้าผมค่ะเขาต้องแต่งตัวแต่งหน้านะคะ
<laughs> ใช่แต่ว่าวันนี้เนี่ยโดนัทบอกเลยพี่เพชร ไม่เกินจริงไม่เกินจริงตาม status ของเพชรปากปลาร้า
วีนาใช่ไหมคะ
ถูกต้อง คือการ
แต่ว่าเป็นใครลูกแม่เคาะแอนซิลีแอนซิลีก็เข้า
เออ
แม่เคาะอแมนด้าอแมนด้าก็ปังนะคะแม่ไม่เคยที่ไม่เคาะไม่เป๊ะค่ะจบ
เออ แม่เลิศว่ะก็นี่แหละเนาะที่เขาที่ถึงเรียกได้ว่าเป็นกูรูนางงามแม้จะเป็นอดีตนางงามอะไรก็แล้วแต่ว่าคำว่ากูรูนางงามเพชรไม่เคยเป็นอดีต
ค่ะ แต่แม่มีข้อแม้นะถ้าเจสซี่มา
เฮ้ย
วีนาอาจจะเหนื่อยหน่อย
อุ้ย
อย่าลืมนะคะถ้าเจสซี่มาวีนาอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่สุดท้ายแล้วพลังประชาชน70แล้วก็พลังของกรรมการ30อย่าลืมว่าวีนาเขาจะได้ความอะไรรู้ปะคะแนนความพยายามคะแนนความต่อสู้คะแนนนางงามที่แบบมาบ่อยที่สุดให้เขาไปเถอะสักปีหนึ่งเจสซี่ยังอายุน้อยเจสซี่มาปีหน้าก็ยังได้เข้าใจไหมลูก
อืม แต่วันนี้วีนาร้องไห้ด้วยนะพี่เพชร
เพราะอะไรชีตื้นตันชีไม่คิดว่า1ฉันมาบ่อย2ฉันอายุเยอะ3ฉันเป็นนางงามที่แต่งงานแล้วฉันไม่คิดว่าฉันจะได้เจอแฟนคลับพลังที่แบบรักฉันล้นพ้นขนาดนี้เลยเข้าใจปะเป็นใครใครก็ต้องตื้นตัน
ชีร้องไห้แม่
ใช่
ชีตื้นตันด้วยหนึ่งแล้วก็ชีก็พูดถึงเรื่องสามีชีเลิกกับสามี
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
ในฐานะที่พี่เพชรก็เคยเลิกกับสามีพี่เพชรตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
เรื่องมันเข้ามาในเอาหนาภายใต้ความโชคร้ายมันยังมีเรื่องราวดีๆและมีเรื่องที่โชคดีอยู่เพราะฉะนั้นวีนาวันนี้อาจจะสูญเสียความรักในเรื่องครอบครัวไปแต่วีนาไม่ต้องห่วงวีนามีพลัง support จากแฟนคลับรอบข้างมหาศาลเหลือเกินซึ่งพี่เพชรเชื่อว่ามันจะทดแทนทุกสิ่งทุกอย่างที่วีนาขาดไปได้วีนาเป็นคนสวยวันหนึ่งวีนาเป็นจักรวาลอย่าลืมว่ามหาเศรษฐีประเทศนั้นประเทศนี้พร้อมที่จะพุ่งเข้าหาวีนาเศรษฐีอินเดียมหาอาณาจักรดูไบ พร้อมพุ่งหาวีนาอยู่แล้วค่ะไม่ต้องห่วง
โอ้
ตอนนี้สิ่งที่วีนาต้องทำคือทำหน้าที่เป็นตัวแทนของคนไทยทุกคนที่ฝากความหวังและความรักทั้งหมดไว้กับวีนา แล้วเอาความหวังทุกอย่างกลับให้คนไทย
อืม
ทุกคนรอวีนาอยู่ค่ะ
จริงแล้ววันนี้พี่เพชรต้องบอกว่าความวีนาต่อให้จะเป็นอดีตมิสแกรนด์ที่เคยประกวดมากี่ปีกี่คนกี่ครั้งรองไหนก็แล้วแต่ จะหยบหมด
แม่จบเขาตั้งแต่ชุดสีขาวปาดตรงนี้ขึ้นมาแล้วค่ะ
เลิศ
ที่รวบตึงแล้วก็แม่จบตั้งแต่นั้นแล้วค่ะ
เออ
แต่แม่ไม่อยากจะโพสต์ให้ความรู้สึกว่านางงามคนอื่นจังหวัดอื่นต้องเสียใจ เพราะว่า
อืม
สุดท้ายแล้วมันคือการแข่งขันอามาเถอะมันเป็นเรื่องของธุรกิจ business นั่นนู่นนี่คุณลงจังหวัดไหนก็มันก็เป็นเรื่องของ business สุดท้ายแล้ว อาจมันนางงามทุกคนก็มีบทบาทมีการรีวิวงานนั่นนู่นนี่แตกต่างกัน แต่ถ้า แม่เคาะได้เลยว่าวีนาจึ้งตั้งแต่ชุดขาวที่ออกมาแล้วค่ะลูก
เนาะมันแรงเนาะ
หนูเห็นความสูงเขาไหมพัฒนาการความสวยเขาไหม
โอ้โห พี่เพชรโดนัทสูง177วันนี้วีนาสูงนู่นอีก
หนูเอาง่ายๆชุดวันนี้ที่วีนาใส่คือชุดจักรวาลแล้วไม่ใช่ชุดงานแถลงข่าวจบไหมคะ ขาดแค่มงกุฎค่ะ
เลิศ เลิศเนาะขนาดเขายังไม่ประกวด
หนูวีนาเอางี้ไม่ได้ว่าอิงฟ้านะดูเห็นวีนาประกบอิงฟ้าไหมลูกพูดแค่นี้พอจบ
รอบจังหวัด พี่เพชรอย่าแรงเกินอย่าแรงเกิน
ดูเห็นวีนาประกบน้องเชอเอมไหมลูก
อุ้ยพี่เพชรเริ่มแรงละเริ่มแรงเกินละ
ไม่ได้แรงค่ะอันนี้แม่พูดแบบความจริง
อ๋อ อืมแต่ภาพรวมก็คือ
นะคะ ทุกคนสวยในรูปแบบของตัวเองอิงฟ้าเขาก็สวยในรูปแบบเขาเชอเอมเขาก็สวยในรูปแบบเขาแต่มันเป็นการประกบคำว่าประกบคำว่าประกบก็คือประกบนะเข้าใจไหมลูก
อืม อืมแต่ว่าต้องยอมรับคือยอม
อิงฟ้าก็คือนางงามที่เพชรรักเชอเอมเพชรก็รักความฉลาดนางแต่วันนี้บริบทของเราคือกำลังเชียร์
เลิศ
MUT เพราะฉะนั้นวันนี้วีนาพี่เพชรให้เขาค่ะ
เออ แล้วในมุมมองของพี่เพชรมองว่าถ้าสมมติคุณณวัฒน์เนี่ยจับสองลิขสิทธิ์อย่างเงี้ยพี่เพชรว่าความแตกต่างมันจะเกิดขึ้นไหมหรือว่ามันจะต้องมีการ merge อะไรกันหรือเปล่า
คุณณวัฒน์เขาชี้แจงชัดเจนแล้วนะคะว่ามิสแกรนด์ก็คือความตะและแตะแต่
อ่า
คุณณวัฒน์พูดเองนะคะวันนี้ว่ามิสแกรนด์ยังคงความตะและแตะแต่ความเป็น friendly กับทุกๆระดับแต่ MUT คุณณวัฒน์บอกว่ามันมีมนต์ขลังอยู่แล้วเขาต้อง keep และเก็บความรักษาความเป็น
อืม เออ
MUT บางอย่างเอาไว้นั่นคือสิ่งที่คุณณวัฒน์พูดอย่างแรกเลยที่จะไม่เห็นบนเวที MUT คือการเต้นยั่วตามประกอบเพลงไม่มีเกิดขึ้นแน่นอน
ไม่มีแน่นอน
คุณณวัฒน์บอกว่า MUT เน้นการตอบคำถามความชาญฉลาดการเดินและคำถามแต่ละคำถามต้องเป็นคำถามที่ทันยุคทันสมัยและให้นางงามได้ใช้สมองอย่างชัดเจนนั่นคือบริบทของ MUT แต่สิ่งที่จะเปลี่ยนไปของ MUT นั่นก็คือนางงามจะต้องขายของเก่งขึ้นสินค้าของ
อืม
MU จะต้องเปรี้ยงเหมือนสินค้าของแกลนเพราะตอนนี้มันผนึกกำลังเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้ว
อืม
นางงาม MUT ต้องขายของได้เหมือนนางงามมิสแกรนด์เพราะ business ต้อง
เออ
run ต่อทุกชีวิตขับเคลื่อนได้ด้วยเงินเพราะฉะนั้นไม่แปลกถ้าต่อไปเราจะเห็นนางงาม
ถูกต้อง
MUT มานั่งขายปลาสลิดขายกระเป๋า MU ขายอะไรต่อมีอะไรของ
เออ
MU รออุดหนุนอย่างเดียวหน้าที่คนไทยคืออุดหนุนสร้างมูลค่า เพิ่ม value ทางการเงินเพื่อให้เศรษฐกิจของประเทศไทยกระเตื้องไปในทางที่เลิศขึ้น
ทำไมพี่เพชรเลิศวะ
ตอแหลกูเลิศมาตั้งนานแล้ว
ไม่คือ เหรอ คือจะบอกว่าสิ่งที่พี่เพชรพูดอะคือสิ่งที่คุณแอนจักรพงศ์แล้วก็คุณบอสณวัฒน์เขาพูดอย่างนั้นเลยแบบพี่เพชรพูดเลย
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งอะคือที่เขามองเนี่ยเขาไม่ได้มองในเรื่องของคู่แข่งนะแต่เขามองในเรื่องของอุตสาหกรรมนางงามในประเทศไทย
ให้แม่พูดตรงๆนะแม่ติดตามคุณณวัฒน์มาตั้งแต่แม่เป็นเด็กแม่ติดตามแอนจักรพงศ์มาตั้งแต่หัวโปก
ไว้
ฟังนะสองคนนี้เขาไม่เคยทะเลาะกันรุนแรงนะลูกจริงๆแล้วเขาเคยเกื้อกูลซึ่งกันและกันมาโดยตลอดคุณณวัฒน์เคยไปออกรายการคุณแอนคุณแอนเคยไปออกรายการคุณณวัฒน์ตั้งแต่
อืม อืม
Twilight Show ตั้งแต่ตี 10ตั้งแต่รายการอะไรที่พวก
เออ
อีแฟนนางงามบางคนยังไม่เกิดด้วยซ้ำแต่หนูเข้าใจใน
จริง
part ของธุรกิจไหมลูก
ครับ
วันนี้เขาตัดสินใจแล้วที่เขาจะมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเขาตัดสินใจแล้วที่จะมาผนวกกันเพื่อเชิดชูความไทยเพื่อเชิดชูนางงามและกลุ่มทุกอย่างเอาไว้ในมหาอำนาจของคนไทยทั้งหมดเราได้กำไรเต็มๆทั้งโดนัทคนไทยได้กำไรเต็มๆนะลูกจบค่ะ
อืม อืม เลิศว่ะ อืม จริงแล้วพี่เพชรมองว่าในเรื่องที่บอกว่ามงสามมาแน่เนี่ยเขายกเลิกหมายถึงว่าไม่ให้ใช้แฮชแท็กนี้แล้ว
เอาจริงๆคำว่ามงสามมาแน่มันไม่ใช่แค่วลีวลีหนึ่งจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้
แล้วคุณณวัฒน์บอกว่าไม่ให้ใช้
บางทีคนบางคนอาจจะไม่ได้ซีเรียสกับเอาเข้าใจไหมบางคนอาจจะไม่ได้ซีเรียสกับคำว่ามงสามมาแน่หรือบางคนอาจจะใช้คำว่ามงสามมาแน่เพื่อเป็น inspire เพื่อให้คว้ามาให้ได้มันจะเป็นมงสามที่ทุกคนรอคอยหรืออาจจะไม่ใช้แบบคุณณวัฒน์ก็ได้คุณณวัฒน์ใช้คำว่า
อืม อืม
จากคำว่า MUT สู่คำว่า MU นั่นก็ไม่ต่างกันถ้าจะเอามาแปลความหมายแปลภาษาบ้านๆมันก็ไม่ต่างกันมึงก็เป็น
เออ อืม
MUT ที่สามารถจะคว้า MU ได้หรือมึงจะเป็นนางงามธรรมดาที่สามารถคว้ามงสามเพื่อให้มาเกิดกับประเทศไทยได้แค่ใช้คำพูดที่แตกต่างกันเท่านั้นเองแต่นัยยะคือความหมายเดียวกันหนู get feel ไหมคะ
เลิศว่ะ เออแล้วอย่างกรณีวันนี้ที่มีการนำเพลงมาทำใหม่ความที่เพชรเคยบอกว่าเพชรเนี่ยติดตาม MU มาตลอด Miss Universe เพชรเลือกเวทีที่เป็นเวแพงเหมือนที่เพชรเป็นอยู่ พี่เพชรชอบมะ
พี่เพชรมีความรู้สึกว่าการเอาดนตรีของประเทศไทยมาใส่หรือเอาจังหวะของกลองของฆ้องของปี่ของฉิ่งเป็นการแสดงเอกลักษณ์เฉพาะตัวว่าเราคือ Thailand only ไม่มีประเทศไหนทำได้แบบเราเพราะว่าหนึ่งภาษาไทยเราเป็นภาษาเดียวที่มีอยู่ในโลกสองวัฒนธรรมอย่าลืมว่าคำว่าสวัสดีมีแค่ประเทศเราประเทศเดียวในโลก
เหรอ
รอยยิ้มอาหารสถานที่ท่องเที่ยวเราไม่เหมือนใครในโลกใบนี้เพราะฉะนั้นถ้าสิ่งตรงนี้จะเป็นเอกลักษณ์เพื่อแสดงว่าฉันคือไทยแลนด์ที่ไม่เหมือนใครเป็นเรื่องราวดีๆค่ะ
อืม เลิศหนอ แล้วพี่เพชรอยากเพิ่มเติมอะไรไหมครับเรื่องนี้พี่เพชรได้ติดตามมา
ก็เอาเป็นว่าปีนี้เราส่งกำลังใจให้กับพี่เพชรอาจจะไม่ได้พูดอย่างนี้นะคะเราส่งกำลังใจให้กับทุกๆจังหวัดที่จะเข้ามาในปีนี้ปีนี้จะสนุกมากๆเพราะอะไรเรามีวีนาเป็นตัวกระโดดตัวกระโดดในที่นี้หมายความว่าทำให้จังหวัดอีกหลายๆจังหวัดกระตือรือร้นทำให้นางงามอีกหลายๆจังหวัดอยากจะ
อืม
active ตัวเองเพื่อขึ้นไปอยู่ในเวลเดียวกับวีนาให้ได้ แล้วใครล่ะได้กำไรพวกเราถูกไหม
ถูก
คนดูได้กำไรถูกปะ
ที่สุด ถูกต้อง
แล้ววีนาจากที่คิดว่าตัวเองมั่นอยู่แล้วเป็นราชินีอยู่แล้ววีนาต้องทำอะไรเพิ่มเติมเพื่อฉันจะไม่ใช่วีนาที่ทุกคนเคยเห็นฉันจะเป็นวีนาในเวอร์ชั่นที่ทุกคนไม่มีวันเห็นแน่นอนเพราะฉะนั้นปีนี้
เออ เออ อืม
MUT สนุกแน่นอนค่ะ confirm
อ่าแล้วมิสแกรนด์คนอื่นๆล่ะครับพี่เพชรพี่เพชรมองคนไหนไว้หรือเปล่าที่แบบว่าที่ว่าจะมาฟาดได้
มิสแกรนด์ปีนี้พี่เพชรเคาะกฎชเบลกับน้องเชอเอมจับมือค่ะ
เลอ
หน้างานพี่เพชรไม่อยากพูดอะไรเยอะเพราะว่าพี่เพชรเองก็ชอบทั้งกฎชเบลแล้วก็ชอบทั้งเชอเอมแต่ในแง่ความสามารถที่ครบทุกด้านพี่เพชรเลือกกฎชเบลแต่ในแง่ของมันสมองและการที่จะต่อยอดความฉลาดอ่ะก็ให้น้องเชอเอมแต่สุดท้ายแล้วมิสแกรนด์ต้องการความครบ
หรอ เออ
ใครครบก็เอาไปแค่นั้นเองเลยค่ะง่ายมาก
แต่ว่าโดนัทอะมองว่า แอบเสียดายเชอเอมนะ
โอเคชีมีชื่อเสียงพอสมควรแล้วชีมีฐานแฟนคลับมากพอเชอเอมไม่จำเป็นต้องมีเชอเอมไม่จำเป็นต้องมงก็ได้แต่เชอเอมก็เป็นมีโลโก้ของนางงามที่เป็นมิสแกรนด์ที่ชาญฉลาดแล้วก็สวยอยู่แล้ว
อืม
get feel ไหมลูกแต่ทำยังไงได้อะผู้ชนะมันต้องมีแค่หนึ่งเดียว
จริง เออ
จบไหมคะ
โอเคแต่ว่าประเด็นคือสุดท้ายโดนัทขอถามพี่เพชรเป็นคำถามสุดท้าย
นะคะเพราะฉะนั้น
เป็นคำถามสุดท้ายสะดวกไหมครับ
ได้ค่ะ
ถ้าให้เพชรเลือก ว่าคนที่จะมา จัดการวีนาได้ ให้เพชรตอบได้แค่หนึ่งคนเท่านั้น
พี่เพชรก็ยังตอบว่าเขาคือเจสซี่ค่ะ
เลอ
ถามว่าวีนาสวยไหมวีนาสวยเจสซี่สวยไหมเจสซี่สวยวีนาสูงไหมวีนาสูงเจสซี่สูงไหมเจสซี่สูงภาษาอังกฤษวีนาได้ไหมได้เจสซี่ได้ไหมได้เขามีอะไรที่แตกต่างกันนะคะ
อืม เออ
ประสบการณ์เจสซี่เดินแบบแบบฉ่ำๆเป็น The Face Thailand เป็นนักแสดงเป็นดาราประสบการณ์การพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นรองใครจริตการเดินเจสซี่มาแค่ปีแรกทุกคนเห็นแล้วว่าประจักษ์แค่ไหน
เออ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคู่แข่งที่สูสีสำหรับปีถ้าเจสซี่มานะคือวีนาแต่คนไทยใจดีอ่ะช่วยเถอะค่ะในฐานะพี่เพชรนะคะให้น้องวีนาไปเป็นตัวแทนของพวกเราเถอะน้องเจสซี่
อืม เออ เอาแล้วเรื่องตอบคำถามล่ะพี่เพชรถ้าวีนาเป็นเหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมาล่ะ
พี่เพชรคิดว่าวีนาต้องพัฒนาตัวเองมากพอสมควรแล้วกว่าจะถึงวันนี้ได้
อืม
วีนาต้องมีความเร็วในการตอบคำถามภาษาอังกฤษวีนาไม่ติด train แค่เรื่องนี้จริงๆวีนาขาดแค่กูจะตอบยังไงวะให้มัน touch ใจให้มันจึ้งจึ้งแบบจึ้งจึ้งจึ้งอ่ะเข้าใจความหมายป้าแล้วอย่าลืมว่าปีนี้ประกวดที่ประเทศไทยวีนาเอ้ยไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะประกวดที่บ้านตัวเองแล้วอะถ้าวีนาพลาดกูก็ไม่รู้กูจะพูดยังไงแล้วเข้าใจปะพี่เพชรสัญญาว่าปีนี้จะจองบัตร
เออ อืม เออ เลิศว่ะ เออ
VIP ไปยืนหน้าเวทีแน่นอน
งั้นพี่เพชรก็ต้องเจอกับโดนัทแล้วแหละเพราะโดนัทไปในบทบาทสื่อ
ได้พี่เพชรสัญญาว่าปีนี้จะไปให้กำลังใจวีนาทั้งรอบ
เออ
preliminary และรอบ final สัญญาทีมทุเรียนบ้านฉันจะไปดูวีนาแน่นอนในปีนี้ค่ะ
ครับนะครับก็เป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นจากเน็ตไอดอลอดีตนางงามที่โดนปลดแล้วก็เป็นกูรูนางงาม
ไม่เราเชื่อว่าคลิปนี้ต้องออกไปแน่นอนในวันพรุ่งนี้อย่ามาด่าดิฉันนะคะดิฉันวิพากษ์วิจารณ์ในมุมมองของคนที่ดิฉันพอจะไม่ได้พูดอะไรล้ำเส้นใครนะคะแล้วก็อย่าวิพากษ์วิจารณ์ดิฉันนะคะดิฉันพูดในฐานะแฟนนางงามคนหนึ่งและกูรูที่เป็นกูรูจริงๆที่ไม่ใช่กูรูจกตาพี่เพชรไม่ใช่กูรูที่ไปหาแสงจากใครแต่เป็นกูรูที่วิเคราะห์ตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้นนะคะ
เออ เลิศ
get feel ไหมเพราะถ้าพี่เพชรจะมานั่ง recap หรือว่าวิ่งไปหากระแสกับนางงามพี่เพชรไปนานแล้วแต่พี่เพชรเป็นกูรูในฐานะที่พี่เพชรเป็นคนที่ชอบนางงามแล้วก็วิเคราะห์จากความรู้สึกจริงๆของตัวเองนะคะ
อืม อืม แต่ก็จริงๆนะจากที่พี่เพชรเคาะมาในทุกๆปีของ Miss Universe Miss Thailand Universe นะครับก็มงทุกคนอ่ะ
ถูกต้องค่ะ
อืม
แอนโทเนียพี่เพชรไปรับเขาที่สนามบินนะคะเพราะพี่เพชรรู้ตั้งแต่แรกว่าเมื่อแอนโทเนียมาทุกอย่างมันต้องจบที่แอนโทเนีย get feel ปะ
อืม อ่า
เอาง่ายๆเจสซี่ยังเบียดปีนั้นนะเจสซี่ยังเบียดวีนาขึ้นมาประจับมือกับแอนโทเนียได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเราจะบอกว่าเจสซี่ไม่ใช่คู่แข่งที่น่ากลัวของวีนาไม่ใช่นะคะเขาคือคู่แข่งที่น่ากลัวของวีนาแต่ถ้าปีนี้น้องเจสซี่น่ารักอ่ะอุ้ยหนูไม่มาหรอกปีนี้หนูให้พี่วีนาไปดีกว่าเป็นตัวแทนของคนไทยแม่เพชร
ไม่ใช่เลย อืม
happy เพชรจะ happy มากๆแล้วแฟนคลับเจสซี่ก็จะรักเจสซี่มากกว่าเดิมแฟนคลับวีนาก็จะเชียร์วีนาอย่างมีความสุข
อืม เออแต่วันเนี้ยเจสซี่แบบดันไปอยู่ต่างประเทศไงไม่แน่นะถ้าสมมุติว่าวันนี้เจสซี่อยู่ที่ไทยอาจจะได้เห็นหรือเปล่าพี่เพชรคิดว่าไง
เนาะแต่เจสซี่ก็ยังมีการโพสต์ IG Story บ้างเป็นเหมือนการทิ้ง
เออ
bomb เอาไว้อะไรเงี้ยแต่เราไม่แน่ใจว่าเจสซี่จะเอายังไงไงตอนนี้เรายังไม่รู้จนกว่าว่าวันแถลงข่าวอย่างเป็นทางการผู้เข้าประกวดทั้งหมดของ MUT วันนั้นแหละจะเป็นวันชี้แจงแล้วก็ชัดแจ้งทั้งหมดถ้าเจสซี่ตัดสินใจลงจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งมันก็สนุกมากขึ้นแต่
อืม
เรามารอลุ้นกันหน้างานจริงๆ
ครับอ่ะอีกหนึ่งคำถามพี่เพชร
นะคะ
อยากให้พี่เพชรพูดถึง แม่ปุ้ยเพราะว่าตอนนี้แม่ปุ้ยเนี่ยก็อย่างที่ว่าเนาะหมดสัญญาไปแล้วอยากให้พี่เพชรให้กำลังใจแม่ปุ้ยนิดนึงครับ
สำหรับแม่ปุ้ยพี่เพชรมีแค่คำพูดเดียวนะคะพี่เพชรภูมิใจในความเป็นแม่ปุ้ยตลอดระยะเวลา6ปีที่แม่ปุ้ยทำ MUT มาแม่ปุ้ยคัดเลือกนางงามได้ดีมากๆแต่ละคนที่แม่ปุ้ยคัดมาหรือว่าแต่ละปีที่แม่ปุ้ยทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ production ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ take care นางงามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเอาใจใส่นางงามที่ทุกๆคนรักแม่ปุ้ยทำหน้าที่ได้ดีมากๆแต่ทุกอย่างมันมีเกิดขึ้นดับลงและจบไปคำว่า business มันมีการคนเก่าไปคนใหม่มาเสมอพี่เพชรแม่ปุ้ยเป็นแม่ผู้ให้โอกาสหลายๆคนแม่ปุ้ยทำให้แฟนนางงามรักและศรัทธาในคำว่า
อืม อืม
TPN แม่ปุ้ยคือคนที่ทำให้แฟนนางงามทุกคนมีความสุขตลอดระยะเวลา6ปีเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่จะทำไม่อยากให้เกิดการเปรียบเทียบใดๆส่งกำลังใจให้แม่ปุ้ย ให้แม่ปุ้ยไปในบริบทต่อไป ไม่ว่าก้าวต่อไปของแม่ปุ้ยจะไปทำอะไรในเกี่ยวกับนางงามหรือเปล่า หรือแม่ปุ้ยจะไปทำเป็นธุรกิจอื่น หรือแม่ปุ้ยจะเป็นคนเชียร์ใครก็ตามแต่สุดท้ายแล้ว เขาคือคนที่ทิ้งประวัติศาสตร์และทิ้งสิ่งดีๆเอาไว้กับแฟนนางงามทุกๆคน นั่นคือสิ่งที่แม่ปุ้ยฝากไว้กับทุกคน เป็นกำลังใจให้กับแม่ปุ้ยต่อไปในฐานะที่เคยเป็นอดีตลูกคนหนึ่งในฐานะ UIU 27 ในฐานะรองอันดับ 4 การปลดตำแหน่งหรือไม่ปลดตำแหน่งของพี่เพชรไม่มีความสำคัญใดๆเท่ากับสิ่งที่เพชรได้นั่นก็คือพี่เพชรเคยได้มีโอกาสเป็นลูกคนหนึ่งของแม่ปุ้ยรักและสนับสนุนแม่ปุ้ยต่อไปค่ะ
ล่ะ ทุกคนต้องตบมือแหละคนที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นการ speech ที่ต้องบอกว่าเห็นภาพและชัดเจนที่สุดนะครับ เรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้าย อันนี้เรื่องสุดท้ายจริงๆ
ได้ค่ะ
จะมีการประกวด Universe is You Season 3 ในฐานะ อดีตรุ่นพี่ที่แม้ตอนนี้เธอจะคืนมงกุฎไปแล้ว แต่เธอก็ยังไม่มีใครสามารถลบตำนานที่ว่า engagement ไม่มีใครแพ้เธอ เพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะ เธอคือนางงามโดนปลดแต่ ในเรื่องของการโดนปลดแต่ตำนานยังอยู่ อยากให้พี่เพชรให้กำลังใจรุ่นน้องนิดนึงครับ
ก็อย่างที่บอกนะคะ เราไปประกวดเอาทั้งตำแหน่งและตำนาน แต่วันนี้ตำแหน่งเราหลุดไปแล้ว แต่สิ่งที่เรายังคงเหลือไว้ก็คือตำนานถูกไหมคะก็เวที Universe is You ไม่ใช่การประกวดกระเทยโง่ เวที Universe is You ไม่ใช่เวทีเพื่อประกวดกระเทยสวย แต่ Universe is You คือเวทีที่เปิดให้สำหรับกระเทยที่อยากได้รับโอกาส
เลิศ
สุดท้ายแล้วถ้าคุณได้รับโอกาสนั้นแล้ว สิ่งที่คุณต้องทำให้ได้ คุณต้องรักษาโอกาสนั้นไว้ให้ดีเพราะถ้าคุณไม่รักษาโอกาสแบบนั้น จุดจบคุณจะเป็นแบบผู้หญิงเสื้อแดงที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็คือสูญเสียโอกาสดีๆไป
อืม
นะคะ แล้วก็รักษามันไว้ให้ดี รักษามันไว้ให้แน่น ถึงบางคนอาจจะมองว่าก็แค่มงกุฎ UIU มันสำคัญอะไรกับชีวิตนักหนา เพราะถ้ามันไม่สำคัญมันไม่เปลี่ยนชีวิตคุณ คุณไม่เอาตัวเองขึ้นไปอยู่บนเวทีเพื่อแข่งขันกับใครหรอกค่ะ ถูกไหมคะ
อืม
คุณก็ต้องการการยอมรับ
ต้อง
คุณต้องการการยอมรับจากแฟนนางงาม ยอมรับจากแฟนคลับ ยอมรับจากทุกๆคน คุณถึงเอาตัวเองกระเสือกกระสนขึ้นไปอยู่บนเวที Universe is You เวทีนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะไปยืนอยู่บนท็อป 5 คุณต้องแลกมันมาด้วยความอดทนขยันต่อสู้และพัฒนาการตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเวที Universe is You คือเวทีหนึ่งที่ให้โอกาสสาวประเภท2หญิงแท้ เกย์หรือใครก็ตามแต่ที่อยากจะขึ้นไปแสดงความสามารถของตัวเอง น้องๆปีนี้ทำให้สนุกทำให้สนุกที่สุด เต็มที่กับมัน พี่เพชรเป็นกำลังใจกับน้องๆรุ่น 2025 ทุกๆคน และพี่เพชรจะให้กำลังใจที่เวที Universe is You แน่นอน
อีกแล้ว เลิศก็ต้องบอกว่านี่นะครับก็เป็นกำลังใจจากรุ่นพี่เนาะที่แม้ว่าในวันนี้เธอไม่ได้ดำรงตำแหน่งอยู่แล้ว แต่เธอก็ยังเป็นตำนานของ Universe is You ไม่ว่าจะปีไหนก็แล้วแต่จะอีกกี่ปีกี่ชาติจัดกี่ครั้ง ตำนานเพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะก็ยังคงเป็นตำนานของ Universe Is You ตลอดไปนะครับ
ด้วยความยินดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขการดูนางงามปีนี้นะคะคือคืนตั้งแต่ต้นปีเลยคือคืนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เลยนะคะ
ครับ
การประกวดมีขึ้นจริงๆ ช่วงเดือนพฤศจิกาสำหรับ Miss Universe Thailand นะคะ
เออ
ส่วน Universe Is You อาจจะประมาณเดือนหน้าที่จะถึงนี้นะคะ
ครับ
เป็นกำลังใจกับทุกคนค่ะ ดูนางงามอย่างมีความสุข ขอร้องอย่างเดียวนะคะ อย่าสร้างความแตกแยก อย่าเปรียบเทียบจนคนอีกคนนึงรู้สึกว่าเขาไม่มีค่า
เลิศ อืม
พี่เพชรเคยด้อยค่านางงามมาก่อนในอดีตมันไม่มีผลดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เอาแค่พอสนุกเอาแค่พอประมาณ สุดท้ายแล้วเขามอบความสุขให้คุณ คุณได้รับความสุขจากเขา fair enough แล้วค่ะ
ครับขอบคุณพี่เพชรมากนะครับสำหรับวันนี้ครับ
มากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ